ปัญหายอดฮิตของคนเลี้ยงแมวทุกคนที่ต้องเจอ นั่นก็คือเชื้อราแมวค่ะ ซึ่งแมวบ้านนี้เป็นกันบ่อยมาก อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเราเลี้ยงเด็กๆรวมกันในห้องเยอะ ยิ่งมีโอกาสเป็นเชื้อราแมว แล้วก็ติดต่อกันได้ง่าย คนเลี้ยงแมวบางคนก็ไม่รู้ว่าที่จริงแล้วเชื้อราแมวไม่ได้ติดเฉพาะแค่แมว แต่ยังสามารถลามมาติดคนได้ อย่างเราก็เคยเป็นเชื้อราแมว ใครเลี้ยงแมวแล้วมีแผลลักษณะนี้ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ เพราะอาจจะลุกลามหรือติดต่อ ตอนนั้นเราก็รีบไปหาเภสัช อาการที่เราเป็นก็คืออักเสบที่แผลแล้วก็คันมากค่ะ
และทางเภสัชก็แนะนำให้ใช้คาเนสเทนโอดีทาแค่วันละหนึ่งรอบ
เราว่าสะดวกดีไม่ต้องกลัวลืมทาระหว่างวัน
แนะนำให้ทาหลังอาบน้ำก่อนนอนไปเลย
และทาให้ครบตามที่เภสัชแนะนำ ไม่งั้นอาจจะกลับมาเป็นซ้ำได้ อย่างเราก็คือทาอยู่ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ ถึงอาการคันแดงจะหายไปแล้ว แต่ก็ต้องทาต่อให้ครบนะ ทาตัวนี้คือช่วยได้เยอะเลย พอรักษาหายทั้งคนทั้งแมว เราก็กลับมาเล่นกับเด็กๆได้อย่างสบายใจ ยาตัวนี้เราซื้อที่ร้านขายยาทั่วไปเลยค่ะ